สวัสดีค่ะ ภาษาน่ารู้กับครูภาษาไทยวันนี้นะคะ เรายังอยู่กันที่วรรณคดีและวรรณกรรมของป สองเรานะคะ เรื่องสามัคคีคือพลังนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูก็มีเรื่องราวนะคะ ที่จะอธิบายเพิ่มเติมเสริมความรู้ให้เด็กๆฟังนะคะ ในเรื่องสามัคคีคือพลังที่เด็กๆได้ฟังเนื้อเรื่องไปแล้วนะคะ แล้วก็เราวิเคราะห์เนื้อเรื่องไปประมาณหนึ่งแล้วเนาะ ประมาณคาบสองคาบแล้วนะคะ ส่วนในเรื่องที่เราเรียนนะคะ บทดอกสร้อยสอนใจ บทสำคัญเลยที่เราเรียนนะคะ นั่นก็คือ บทดอกสร้อยมดแดงนั่นเองนะคะ มดเอ๋ยมดแดง เด็กๆคงจำกันได้นะคะ มดเอ๋ยมดแดง เดี๋ยวเราลองทบทวนนะคะ เรื่องของการอ่านอีกสักรอบหนึ่งนะคะ มดแดง มดเอ๋ย มดแดง เล็กเล็กเรี่ยวแรงแข็งขยัน ใครกล้ำกลายทำร้ายถึงลังมัน ก็วิ่งพลูกรูกันมาทันที สู้ได้หรือมิได้ใจสาหัส ปากกัดก้นต่อยไม่ถอยหนี ถ้ารังเราใครกล้ามาราวี ต้องต่อตีทรหดเหมือนมดเอ่ยอ่ะ เราอ่านไปแล้วตั้งหลายครั้งนะคะ บทดอกสร้อยมดแดง ทีนี้เนี่ยคุณครูอยากให้เด็กๆมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับบทดอกสร้อยนะคะ บทดอกสร้อยเนี่ยเป็นบทร้อยกลอนชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีแผนผังตามนี้นะคะ คุณครูเคยบอกเด็กๆคร่าวๆแล้วว่าคำว่าบทดอกสร้อยเนี่ย จะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าเอ๋ย ลงท้ายด้วยคำว่าเอ๋ยนะคะ อย่างบทดอกสร้อยที่เราศึกษาไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ มดเอ๋ย มดแดงเนาะ แล้วก็ลงท้ายด้วย เอ๋ยนะคะ วรรคแรกนะคะ คำที่หนึ่งและคำที่สามเนี่ยมันจะต้องสัมพันธ์กันมดเอ๋ยมดแดงนะคะ หรือว่าเป็นคำซ้ำกันก็ได้นะคะ ส่วน ในวรรคต่อๆไปเนี่ยแบบนี้เราเรียกว่าวรรคเนี่ยนะคะ ไอ้กลมๆนะคะ กลมๆแบบนี้แทนคำนะคะ วรรคแรกเนี่ยจะมีอยู่สี่คำ ส่วนวรรคต่อไปนะคะ วรรคที่สองถึงวรรคสุดท้ายจะมีประมาณเจ็ดถึงเก้าคำนะคะ จะมีประมาณเจ็ดถึงเก้าคำ แบบเนี้ยเราเรียกวรรคนะคะ เนี่ย เนี่ยวรรคที่หนึ่ง วรรคที่สอง เนี่ยเรียกเป็นวรรคนะคะ เป็นวรรค เป็นฉันทลักษณ์ของ บทร้อยกรองนะคะ บทดอกสร้อย เด็กๆจำ ลักษณะสำคัญของมันไว้เลยนะคะ ขึ้นต้นด้วย เอ๋ย ลงท้ายด้วย เอ๋ย จะเรียกว่าบทดอกสร้อยนะคะ อันนี้ก็อธิบายเพิ่มเติมเสริมความรู้ให้นักเรียนเป็นความรู้นะคะ เผื่อเด็กๆจะต้องเอ่อเรียนในระดับที่สูงขึ้นนะคะ เด็กๆก็จะต้องมาทำความรู้จักกับบทร้อยกรองที่มีหลากหลายชนิดเลยนะคะ ที่ไทยเรามีมานานแล้วนะคะ ส่วนเส้นโยงแบบนี้นะคะ ก็คือคำที่สัมผัสกันนะคะ วรรคนี้จะต้องสัมผัสกับคำนี้ของวรรคนี้เป็นต้นนะคะ อย่างในบทมดแดง มดเอ๋ย มดแดง เล็กเล็ก เลี้ยวแรง แข็งขยันนะคะ มดเอ๋ย มดแดง แดง กับแรงนะคะ สัมผัสกัน แรงสัมผัสคำนี้นะ มดเอ๋ย มดแดง คำนี้แดง เล็ก เล็ก เลี้ยว แรง อ่า คำว่าแรงนะคะ แดงกับแรงถือเป็นคำ อ่า สัมผัสกันระหว่างวรรค คำสัมผัสก็คือคำที่มันคล้องจองกันนะคะ ซึ่งเด็กๆอาจจะเคยเรียนคำคล้องจองมาแล้วนะคะ จากป หนึ่งเนาะ เด็กๆน่าจะเคยเรียนมาแล้วคำ คำที่มันคล้องจองกันนะคะ ตรงนี้นะคะ คุณครูก็เก็บมาเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้เด็กๆได้ศึกษากันนะคะ แล้วก็ในเรื่อง อ่า บทดอกสร้อยสอนใจนะคะ ในเนื้อเรื่องที่เราเรียนเนี่ยจะมีเรื่องช้างเกเรเลยนะคะ หวังว่าเด็กๆคงจำได้ เรื่องช้างเกเรก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับมดแดงเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเรื่องราวที่ช้างตัวหนึ่งเนี่ยมันอาละวาดนะคะ แล้วก็เอางวงฟาดงวงไปที่รังของมดแดงนะคะ ทำให้มดแดงเนี่ยวิ่งกรูเข้าไปกัดจนช้างเนี่ยเจ็บปวดทรมานแล้วก็วิ่งหนีไป อีกหนึ่งเรื่องนะคะ เกี่ยวกับมดแดงที่คุณครูอยากให้เด็กๆได้เรียนรู้ไว้นะคะ เรื่องมดแดงรวมพลังนะคะ ซึ่งเนื้อเรื่องนะคะมีอยู่ว่า มดแดงรวมพลัง มดแดงกลุ่มหนึ่งกำลังสร้างรัง พวกมันช่วยกันขนใบไม้อย่างขยันขันแข็ง เพื่อไปสร้างรังที่ใหญ่โตกว่าขนาดตัวของพวกมันให้เสร็จ วันหนึ่ง พวกมดแดงพากันไปหาอาหาร พวกมันได้อาหารมากมาย ระหว่างนั้นเองก็มีตั๊กแตนกลุ่มหนึ่งมาขวางพวกมดไว้เพื่อจะแย่งอาหารของพวกมดแดง แต่พวกมดแดงก็พร้อมใจกันต่อสู้กับตั๊กแตนจนพวกตั๊กแตนต้องพ่ายแพ้และหนีไป ด้วยความสามัคคี ขยันและอดทน พวกมดแดงจึงมีรังไว้เป็นที่อยู่อาศัยและมีอาหารกิน พวกมดแดงก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อ่า นี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับมดแดงนะคะ อีกเรื่องนึงที่คุณครูอยากให้เด็กๆศึกษาไว้นะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องของความสามัคคีเช่นเดียวกันกับช้างเกเรแล้วก็บทดอกสร้อยเรื่องมดแดงค่ะ ข้อคิดดีๆนะคะ จากเรื่องบทดอกสร้อยมดแดงนะคะ แล้วก็เรื่องช้างเกเรนะคะ รวมถึง มดแดงรวมพลังนะคะ ที่เราได้ศึกษาไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็มีข้อคิดดีๆนะคะ เกี่ยวกับความกล้าหาญ ความอดทน และที่สำคัญเลยก็คือความสามัคคี และเราก็จะเห็นเรื่องของความขยันขันแข็งในการสร้างรังของมดนะคะ ในเรื่องมดแดงรวมพลังนะคะ ในสามเรื่องนี้เนี่ย ข้อคิดดีๆเลยนะคะ ที่สำคัญหลักๆนั่นก็คือเรื่องของความสามัคคีนะคะ คุณครูก็อยากให้เด็กๆเนี่ยดูแบบอย่างของมดแดงนะคะ ว่าแม้มันจะตัวเล็กนะคะแต่ว่าเมื่อมัน รวมพลังกันนะคะ สามัคคีกัน ทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยก็ลุล่วงไป อย่างราบรื่นนะคะ ครูมีคำถาม ดีๆนะคะ มาถามเด็กๆนะคะ คุณครูถามว่าใครปฏิบัติตามข้อคิดที่ได้จากมดแดงนะคะ ในสามเหตุการณ์นี้นะคะ ใครที่ปฏิบัติตามข้อคิดที่ได้จากบทมดแดง อ่า คนที่หนึ่ง นนทิ้งขยะลงในถังขยะ สอง นุ่นกับนัทนี่ช่วยกันทำการบ้าน และ สาม น็อตช่วยคุณครูแจก สมุดเพื่อนๆ คนไหนเอ่ย หนึ่ง สอง หรือสามคะ คำตอบก็คือ นุ่นกับนัทช่วยกัน ทำการบ้าน นุ่นกับนัทช่วยกันทำการบ้านนะคะ เพราะข้อคิดที่เราได้เนี่ยจากบทมดแดงก็คือเรื่องของความสามัคคีนะ ฉะนั้นการช่วยเหลือกันนะคะ ก็ตรงกับข้อคิดที่ได้จากบทมดแดงค่ะ ต่อไปนะคะ บทร้องเล่นที่เกี่ยวกับมดแดงเนาะ พอเราพูดถึงมดแดงเนี่ย มดแดงมีบทร้องเล่นบทหนึ่งเนาะ คุณครูก็เคยได้ยินเหมือนกันนะ ตอนเด็กๆเนาะ บทร้องเล่นบทนี้นะคะ ร้องว่า มดแดงไต่แข้งไต่ขาไต่เสื้อไต่ผ้าตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง แต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยอาจจะร้องเล่นกันว่า มดแดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้าตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่งนะคะ บทร้องเล่นบทนี้เนี่ยไม่ปรากฏผู้แต่งนะคะ เป็น บทร้องเล่นเป็นมุขปาฐะก็คือเราพูดกันปากต่อปากมาตั้งแต่อดีตนะคะ ฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนแต่ง แต่ก็เป็นบทร้องเล่นที่มีมานานแล้วนะคะ เรื่องของคำเนี่ยคำว่าไต่คำว่าเกาะเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงกันไปตามแต่ละพื้นที่เนาะแต่พื้นที่แต่ละ พื้นที่ก็อาจจะร้องไม่เหมือนกันบางพื้นที่อาจจะไต่แข้งไต่ขาไต่เสื้อไต่ผ้าบางพื้นที่อาจจะเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้านะคะก็แล้วแต่ตามที่ได้ยินกันมาในอดีตเนาะ ทีนี้ค่ะวันนี้นะคะคุณครูมีคำถามหนึ่งคำถามเนาะอยากให้เด็กๆเนี่ย ช่วยกันตอบเนาะโดยส่งคำตอบของตัวเองเนี่ยมาใน Padlet นะคะโดยเขียนลงในสมุดของตัวเองนะคุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆเนี่ยจะนำข้อคิดที่ได้จากการเรียนเรื่องสามัคคีคือพลังเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องสามัคคีคือพลังนะคะเราอ่านบทดอกสร้อยมดแดง เรื่องช้างเกเร และเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณครูก็มีเรื่องมดรวมพลังนะ มาให้เด็กๆได้ศึกษากันเนาะข้อคิดที่เด็กๆได้เนี่ยในเรื่องของความสามัคคีความขยันอดทนการร่วมมือร่วมแรงอะไรต่างๆนะคุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆจะนำข้อคิดที่ได้จากการศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับมดแดงเนี่ยเนาะในบทสามัคคีคือพลังไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองอย่างไรบ้างนะคะส่งคำตอบของเด็กๆมาให้คุณครูดูได้ทาง Padlet นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ